นี้นะครับเรามาเจอกับสินค้าขายดีตัวต่อมานะครับเป็นรองเท้าคัทชูนะครับเรียกว่าเป็นคัทชูที่ถูกระเบียบที่สุดในในสามโลกละกันนะครับไม่ว่าคุณจะใส่เรียนไม่โดนไม่โดนอาจารย์จับทิ้งแน่นอนนะครับหรือว่าใส่ทำงานในโรงงานหรือว่าใส่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าใส่ออฟฟิศเรียกได้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น basic แล้วก็มาตรฐานเลยก็ว่าได้นะครับถูกระเบียบแน่นอนนะครับแบรนด์ที่เรามานำเสนอวันนี้นะครับเป็นแบรนด์ Baoji นะครับ Baoji นะครับ อาจจะได้ยินคุ้นๆนะเป็นแบรนด์ของรองเท้าผ้าใบนะครับแต่ว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตแค่รองเท้าผ้าใบนะครับยังมีรองเท้าคัชชูรองเท้าหนังรองเท้าแตะแบบหลากหลายประเภทมากนะครับวันนี้สองรุ่นนี้เป็นแบรนด์ Baoji นะครับเป็นรหัส บี เจ ตัวนี้นะครับ บี เจ สามสามเจ็ดห้า นะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรหัส บี เจ สามสามแปดห้า นะครับเป็นสองรุ่นที่อยู่มายาวนานมากตั้งแต่ล็อตผลิตแรกแรกๆจนมาถึงตอนนี้มันก็ยังอยู่นะครับแล้วก็มีทั้งเบอร์ปกติแล้วก็เบอร์พิเศษด้วยนะครับเอาละฮะเรามาดูกันถึงสองรุ่นของความแตกต่างกันก่อนละกันนะครับตัวนี้เป็นรหัสสามสามเจ็ดห้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูอ่านี่หน้าก่อนนะครับเป็นสไตล์แบบหัวตัดนะครับแล้วก็หน้าตรงนี้เนี่ยจะกว้างนะครับใครที่หน้าเท้าอูมเนี่ยก็คือรุ่นนี้ก็คือใส่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูรอบๆข้างนะครับปั๊บ นะครับ โอเคนี่คือสามสามเจ็ดห้านะครับด้านในนะครับตีตาด้วย Baoji นะครับส่วนความนุ่มก็พอประมาณนะความนุ่มพอประมาณแล้วก็พื้นเนี่ยตัวนี้จะมีความหนาขึ้นมานะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เซนนะครับเรียกว่าเวลาใส่ก็คือจะจะสูงขึ้นมานะครับใครที่ไม่เคยใส่อย่างผมเมื่อก่อนไม่เคยใส่คาชูเนาะเวลาใส่รองเท้าที่มันหนาขึ้นมาเงี้ยก็จะรู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าใส่ไปนานๆก็ชินนะครับโอเคอันนี้คือสามสามเจ็ดห้านะครับ ต่อมาตัวสามสามแปดห้าเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับเราก็ดูนะตัวนี้เนี่ยก็เป็นสไตล์หน้าตัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่าหัวตัวนี้จะมีความมีความยาวกว่านะครับหน้าจะจะยาวกว่าแล้วก็เท้าเนี่ยจะเรียวกว่านะครับใครที่เท้าเรียวก็แนะนำเป็นรหัสนี้จะดีกว่านะครับ อ่ะดูรอบๆข้างนะครับ ปึ๊บ นะครับส่วนด้านในก็ตีตาด้วย Baoji เหมือนกันส่วนความนิ่มก็เหมือนเหมือนกันนะครับก็คือนิ่มแต่ว่าก็พอประมาณนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นชั้นเดียวเนาะความนิ่มเท่ากันว่างั้นเถอะนะครับส่วนพื้นใต้ล่างของทั้งสองตัวเนี่ยก็โอเคนะครับยึดเกาะดีนะครับแต่ว่าแน่นอนก็ไม่เหมือนกับพวกรองเท้าแตะหรือผ้าใบที่มันจะยึดเกาะแบบ เอ่อโคตรดี <laughs> นะครับส่วนตัวนี้นะครับความสูงเนี่ยน่าจะเท่าน่าจะเท่ากันนะ สามจุดห้า เซนนะครับสองตัวนี้ความสูงเท่ากันเลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าหน้าของมันนะครับใครใครเท้าอุ้มให้เอาสามสามเจ็ดห้าใครเท้าเรียวให้เอาสามสามแปดห้านะครับ โอเคนะฮะสองตัวนี้นะครับ ทีนี้ครับตัวนี้เนี่ยในเรื่องของเบอร์เนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวนี้นี่มีตั้งแต่เบอร์ สามสิบ สามสิบ สามสิบเก้า ถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจว่าสามสิบเก้าหรือสี่สิบแต่ว่าน่าจะมีตั้งแต่สามสิบเก้านะครับถึง สี่สิบหก ฟังดีๆนะ สามสิบเก้าถึงสี่สิบหก เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ยอดฮิตอมตะแล้วก็อยู่มายาวนาน แล้วมันก็มีไซส์พิเศษด้วย แล้วที่สำคัญครับในทุกๆไซส์เนี่ยราคาเท่ากันหมดเลยนะคะตีว่าถัวเฉลี่ยกันนะครับ ถัวเฉลี่ยกันนะครับ ตัวนี้ราคาป้ายเนี่ยไม่ได้มีการตีตาไว้ว่าคู่ละเท่าไหร่นะครับ แต่แน่นอนว่าราคาที่ทางร้านของเราตั้งก็คือสมเหตุสมผลแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะฮะอยู่ที่คู่ละ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ คู่ละ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาททั้งสองรุ่นเลยนะครับ จริงๆที่ร้านเนี่ยถ้าเราเห็นข้างๆตรงนี้ดำๆพวกนี้จะเป็นโซนรองเท้าคัชชูทั้งหมดเลยนะนะครับ แต่ว่า Baoji เนี่ยโซนนั้นน่ะเดี๋ยวเอาไว้จะมารีวิวแล้วกันนะครับ จะมีตัว สี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยห้าสิบเก้า ก็คือมีหลายราคานะครับ แต่ว่าจะเป็นแฟชั่นที่มันอาจจะหมุนเวียนกันไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้คืออมตะนะครับอยู่มานานนะครับ โอเค ราคาคู่ละ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เบอร์อย่างที่บอกว่า สามสิบเก้าถึงสี่สิบหก ส่วนค่าจัดส่งนะครับก็คืออยู่ที่คู่ละ หกสิบ บาทนะครับ ส่งด่วนนะฮะ หกสิบ บาท ส่วนถ้าใครอยากจะเก็บปลายทางก็ได้เช่นกันนะครับ ก็บวกเข้าไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนใครสนใจตัวนี้นะครับ อยากจะทักเข้ามาก็มาที่ ไลน์ แอดของเราได้เลยนะครับ แอดโอโซนแปดแปด นะครับ หรือว่าใครสะดวกเป็นช่องทาง Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวแนบไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนกับการแนะนำสินค้าขายดีแนวประเภทคัทชูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย